สวัสดีครับ ผมนายแพทย์วิทิต สฤษฎีชัยกุล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ครับ สำหรับบทบาทของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ ในการดำเนินงานป้องกันและลด อุบัติเหตุจราจรทางถนนนั้น ผมขออนุญาตนำเรียนข้อมูลพื้นฐานว่า จังหวัดบุรีรัมย์มีการ ป้องกันและลด อุบัติเหตุทางการจราจร ทางถนนเนี่ยมาเป็นเวลา หลายปีต่อเนื่องกันแล้ว โดยสถิติในปีที่ผ่านๆมาประมาณ สาม ปีเนี่ย จะมีผู้ประสบอุบัติเหตุทางการจราจรเนี่ยเสียชีวิตในจังหวัดบุรีรัมย์ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด ต่อแสนประชากร ซึ่งถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ยังสูงอยู่นะครับ เราก็ได้มีมาตรการในการที่จะบูรณาการกันจากหลายความร่วมมือ ที่เขาเรียกว่าจากห้าทั้งห้าเสาหลักในการลดปัญหาอัตราการเสียชีวิตและสูญเสียจากอุบัติเหตุจราจร เพื่อให้ประสบผลสำเร็จนะครับ โดยสาธารณสุขก็เป็นส่วนหนึ่งของห้าเสาหลักนั้นนะครับ ในบทบาทของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์เองเนี่ยก็แบ่งยุทธศาสตร์เป็นสามเรื่องนะครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการบริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศนะครับ อันที่สองเป็นเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุทางการจราจร อันที่สามเป็นเรื่องของการ รักษาพยาบาลให้ผู้ป่วยที่เกิดอุบัติเหตุจราจรนั้นอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็พ้นจากภาวะวิกฤตครับ สำหรับเรื่องของการบริหารจัดการข้อมูลนั้น เราเน้นในเรื่องของการจัดการข้อมูลทั้งสามฐาน ก็คือเรื่องของฐานตำรวจ ฐานประกันภัย และของฐานสาธารณสุข ให้เป็นข้อมูลเดียวกัน เพื่อที่จะได้เอาข้อมูลเหล่านั้นมาประมวลเพื่อเสนอแนะ คณะกรรมการ ระดับจังหวัดในการที่จะวางแผนในการป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุต่อไป อันที่สองนั้นเราได้เรื่องเราได้เน้นเรื่องของการสอบสวน หาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดอุบัติเหตุใหญ่ๆ ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตแต่ละครั้ง เพราะว่าสาเหตุเหล่านี้ถ้าเราสามารถที่จะเข้าไปสืบค้นได้เนี่ยแล้วเราชี้ประเด็นได้เนี่ยในส่วนที่ข้องถ้ามีการวางแผนแล้วก็ร่วมมือกันทำงานเนี่ย คาดว่าเราจะลด อุบัติเหตุได้ในระยะยาว ในส่วนของการป้องกันนั้นเราขับเคลื่อนผ่าน คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอหรือเรียกว่าพชอ โดยกำหนดให้การป้องกันและลดการเสียชีวิตจากการอุบัติเหตุทางการจราจรเป็นหนึ่งในปัญหาที่สำคัญของจังหวัด แล้วก็ถ่ายทอดไปสู่ระดับอำเภอในการวางแผนแก้ไขปัญหา ในส่วนของการจัดการนั้นเราใช้ในเรื่องของยุทธศาสตร์ ด่านครอบครัว รั้วแห่งความปลอดภัยของจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นแนวคิดที่จะสร้างความร่วมมือของพี่น้องประชาชนในทุกหลังคาเรือน ให้ได้มีความตระหนักแล้วก็ได้ มีส่วนร่วมในการที่จะตักเตือน หรือวางมาตรการในการที่จะดูแลคนในครอบครัวที่จะมีความเสี่ยง ในการไปเกิดอุบัติเหตุในการจราจรเนี่ยไม่ออกไป เสี่ยงในพื้นที่ในท้องถนน ซึ่งเราทำกันมาหลายปีแล้วเราคิดว่า ยังจะต้องพัฒนาในเรื่องของกลไกความร่วมมือต่อไป เป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญ แต่ว่าก็เป็นยุทธศาสตร์ที่ท้าทาย เพราะว่าทุกบ้านทุกหลังคาเรือนและทุกวัน คนบุรีรัมย์ต้องร่วมกันใช้ด่านครอบครัว สร้าง รั้วแห่งความปลอดภัยให้กับ ลูกหลานคนบุรีรัมย์ทุกคน นอกจากนั้นแล้วเรายังไปช่วยเป็นองค์ประกอบหนึ่งในด่านชุมชน และก็ด่านหลักของอำเภอ ซึ่งทั้งสามด่านนี้ก็จะประสานงานร่วมมือกัน เพื่อลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุจราจร ในยุทธศาสตร์ที่สามเป็นเรื่องของการรักษาพยาบาล เราเน้นในเรื่องของการ กระจาย บริการทางการแพทย์การแพทย์ฉุกเฉินไม่ว่าเป็น ระดับ เอ แอล เอส บี แอล เอส หรือ เอฟ อาร์ ให้ครอบคลุมทั้งจังหวัด ซึ่งตอนนี้มีครอบคลุมทั้งจังหวัดแล้ว โดยเน้นในเรื่องของการพัฒนาบุคลากร ให้มีศักยภาพ ให้มีความสามารถในการ ช่วยเหลือ ฟื้นฟูชีวิตเบื้องต้นนะครับ ในเรื่องของการดาม ในเรื่องของการขนส่ง ในเรื่องของการส่งต่อผู้ป่วยให้ได้มาตรฐาน สำหรับพี่น้องประชาชนที่ใช้ รถ
ใช้รถใช้ถนน
รถยนต์หรือว่าใช้ ยานพาหนะเดินทางเข้ามาในเขตจังหวัดบุรีรัมย์ถ้า ประสบอุบัติเหตุนะครับ มีความจำเป็นต้องได้รับการบริการทางการแพทย์ ก็อย่าลืมเรียกใช้บริการ หนึ่งหกหกเก้า นะฮะ ระบบการแพทย์ฉุกเฉินของ จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเรามีการพัฒนาคุณภาพในการที่จะสามารถออกหน่วยได้ในเวลาไม่ถึง สิบ นาทีนะครับ แล้วก็มีระบบ เช็คตรวจเช็คนะครับว่ารถพยาบาลแต่ละคันเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งไหนของจังหวัดนะครับ ถ้าท่านประสบเหตุที่ไหนศูนย์สั่งการที่อยู่ที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์จะสามารถสั่งการให้ หน่วยบริการทางการแพทย์อยู่ที่ใกล้ที่สุดเนี่ยสามารถเข้าไปดูแล ปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วก็ส่งต่อท่านได้อย่างมีคุณภาพทำให้ท่านชีวิตเนี่ยมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินครับ นะครับ สุดท้ายก็เป็นเรื่องของการเตรียมหน่วยบริการไม่ว่าจะเป็นห้องฉุกเฉิน ในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์หรือแม้กระทั่ง ไอ ซี ยู ให้มีความพร้อมโดยการซ้อมแผนและมีการทบทวนในเรื่องของการจัดการทรัพยากรอยู่เป็นระยะ ก็เป็นมาตรการทั้งสามเรื่องยุทธศาสตร์ที่เราเป็นยุทธศาสตร์หลักที่จะใช้ในการที่จะช่วยในการลดอุบัติเหตุทางการจราจรและลดความสูญเสียชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์และก็ผู้ที่เดินทางผ่านจังหวัดบุรีรัมย์ขอให้ทุกคนในเทศกาลปีใหม่นี้นะครับมีความสุขนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ ถ้าใครที่ต้องเดินทางไปเยี่ยมเยียนญาติพี่น้องกลับบ้านหรือว่าไปท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ขอให้ใช้รถใช้ถนนอย่างมีสตินะครับ ดื่มไม่ขับแล้วก็ปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับถ้าขับรถเป็นเวลานานมีอาการง่วงก็อย่าฝืนนะครับแล้วก็ใช้การพักผ่อนแทนการที่เราจะต้องฝืนขับรถแล้วเกิดอุบัติเหตุแล้วก็อาจจะทำให้เราสูญเสียโอกาสแล้วก็ สูญเสียสุขภาพแม้กระทั่งสูญเสียชีวิตได้ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนให้มีความสุขตลอดปีใหม่นี้และตลอดไปครับขอบคุณครับ